คืนเดือนหกจันดับที่วัดดอยกิเลสใหญ่น้อยนั้นก็พลอยสูญลับดับลง ไม่ว่าตัณหาสวะใดๆปลดปลง อวิชชาพาใจให้ลุ่มหลงแตกแหลกเป็นผงไม่เหลือเชื้อเหลือเศษจึงเกิดความสลดสังเวชอันเป็นเหตุเกิดแก่เจ็บตาย สังเวชเหตุเป็นมาของตน ที่เวียนวนทุกทนวุ่นวาย สังเวชภพชาติมากมายทุกท่วมใจ ไม่เคยปล่อยวาง น้ำตาร่วงรินหยดลงนึกถึงพระองค์องค์พระพุทธเจ้าจับใจ เหล่าสาวกทั้งหลายที่พ้นทุกข์ไปได้ห่างหายไม่คืนกลับหลัง ไม่ร่อนเรเซซัง ในวังวนวัฏฏะต่อไป มาบัดนี้เราเพียรจนหลุดพ้นไม่วนเวียนว่าย จึงเกิดตื่นตันใจ ให้น้ำตาร่วงมาพร้อมกัน หนึ่งร่วงเพราะสังเวชตนนั้นสองร่วงพลันเพราะพระธรรมแห่งพุทธองค์ อัศจรรย์ธรรมนั้นช่วยปลดปลง ให้พ้นวง เกิดแก่เจ็บตาย เมื่อการประพฤติเพศพรหมจรรย์แห่งตนได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว จากนั้นท่านได้จำพรรษาในที่ต่างๆเช่นวัดป่าบ้านหนองผือวัดป่าบ้านห้วยทรายเป็นต้นระยะนี้เองบรรดาพระเณรต่างพากันติดตามท่านไปด้วยอย่างมากมายเพราะเมื่อขาดพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแล้วหมู่เพื่อนก็ยึดท่านเป็นที่พึ่งเนื่องจากเคยได้ยินท่านพระอาจารย์มั่นปรารภถึงท่านอยู่เนืองๆว่าท่านมหาบัวฉลาดทั้งภายนอกภายในต่อไปจะเป็นที่พึ่งแก่หมู่คณะได้มากจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยเหตุที่ท่านเฝ้ารำลึกถึงพระคุณของบุพการีท่านจึงย้อนกลับมาที่บ้านตาดอีกครั้งหนึ่ง